สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะ ก็ วันนี้นะคะซีมี Pick a card มาให้เล่นกันนะคะ วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าความจริงในใจเขานะคะ ความจริงในใจของคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเก่าคนคุยใหม่ แฟนเก่าแฟนใหม่ หรืออะไรก็ตามนะคะ ความจริงในใจของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็วันนี้มี 3 กองให้เลือกนะคะ ก็จะมีกองที่ 1 2 และ 3 นะคะ กด pause วิดีโอไว้นะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าเขานึกถึงชื่อเขานึกถึงคำถามนะคะ วนไปสักประมาณ 1 นาทีก็ได้ค่ะ ลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุด 1 กองนะคะ 1 กองเท่านั้นนะ แล้วก็เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ แล้วก็การดูดวงแบบนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงสำหรับบางคนก็ได้นะคะ หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ส่วนคนที่อยากจะดูดวงส่วนตัวเพื่อความแม่นยำจริงๆนะคะ สามารถทักไลน์มาดูกับซีได้นะคะ ดูได้ที่ description box ด้านล่างนะคะ ID Line นะคะ ช่องทางการติดต่อต่างๆนะคะ แล้วก็ time stamp นะคะ เวลาของแต่ละกองเนี่ยก็อยู่ใต้ description box ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ก็สามารถ เลือกและกดได้เลยนะคะ ก็ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่ 1 กันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลย ดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นการ์ดของคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ ว่าการ์ดที่คุณเลือกคืออะไรนะคะ ก็เป็น ใบนี้ค่ะ unlikely นะคะ unlikely เนาะก็โอเคค่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอามาวางแล้วกันนะคะ โอเค เราจะมาดู เดี๋ยวนะซีขอจัดเรียงนิดนึง โอเค ไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ unlikely นะคะ กองที่ 1 unlikely นะคะ วันนี้ชีใช้ไพ่ทาโร่เป็นไพ่มังงะนะคะ มังงะดูให้นะ ใช้ไพ่เรียวคุงนะคะ มาสับไพ่กันก่อนนะคะ เราจะมาดูกันนะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่นะคะ ความจริงในใจเขาเราจะมาล้วงลึกเข้าไปกันนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวซีขอดูลัคนาราศีหรือราศีของคุณหรือเขานะคะ กันก่อนดีกว่านะ ลัคนาราศีนะคะ เรามาดูกันก่อนเนาะ อันนี้อาจจะตรงได้ตรงบ้างก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ ให้เราไปดูลึกลงไปนะคะ มาดูกัน ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ ราศีเมษ โอเค ราศีสิงห์ ราศีเมษ ขอไพ่ทาโร่หน่อยค่ะ Queen of Wands นะคะใบแรกได้ Queen of Wands นะ Judgment นะคะ The Tower นะคะ Queen of Wands Judgment นะคะ The Tower Three of Pentacles นะคะ แล้วก็8ถ้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าซีปิดไฟล่ะ โอเค ปิดไฟดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะจ๊ะ อือหือ โอเคค่ะ ความจริงในใจเขานะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยซีมองว่าเขานะจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ชอบเราเขาก็รู้สึกดีๆกับเรานะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาก็ชอบเขาก็รู้สึกดีๆกับเรานะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะซีมองว่าคุณกับเขาอาจจะมีความเป็นไปไม่ได้นะคะ หรืออาจจะตัวเขาเองอาจจะไม่มั่นใจเห็นไหมดูจาก unlikely เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยนะคะเขาคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะคุณสองคนอาจจะมีความต่างกันนะคะ หรืออาจจะนิสัยต่างกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยอะไรเงี้ย หรืออาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่เขาคุยกับคุณเขามีความสุขนะ คนเขาคุยกับคุณเขาก็มีความสุขค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเองก็อาจจะยังไม่ลืมอดีตก็ได้ เขาอาจจะยังไม่ได้ลืมคนรักเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่าอะไรเงี้ยนะคะ เขาอาจจะยังไม่ลืมสนิทอะแต่ก็มาคุยกับคุณเขาก็รู้สึกดีก็มีความสุขดีนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่า หรือว่ามันจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และซีก็มองนะว่า จริงๆแล้วตัวเขาเองอะอยากจะไปต่อกับเรานะคะ แต่ก็ยังกลัวๆยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาเนี่ยมี อะไรอยากจะคำอะไรอยากจะบอกเรา แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูเพลงกันนะคะ ว่าเขาอยากให้เราไปฟังเพลงอะไรบ้าง เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะซีใส่ไว้ในนี้แล้วนะคะนี้ มาดูกันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา เขาอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา เขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา โอเคค่ะมาต่อกันนะคะคำแรกที่เขาอยากบอกเราคือปัญหานะคะ ปัญหาแล้วก็คำที่สองนะคะ คือรักเธอให้น้อยลงนะคะ รักเธอให้น้อยลงเห็นไหมเขารักเรานะคะ เขารักเราเนาะแล้วเดี๋ยวปัญหาเดี๋ยวซีมาถามให้นะคะ ว่าปัญหาของเขานี่มันคืออะไรเนี่ยที่ขึ้นมาปัญหาคืออะไร นะคะ ขอ3ใบนะคะแล้วก็อีก3ใบคือเพลงเนาะ ไม่อยากไกลกันนะคะคำสุดท้ายคือไม่อยากไกลกันเนี่ยของคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ long distance ก็ได้นะคะอาจจะมีความแบบ long distance นิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะไกลกันนะคะหรืออาจจะอยู่ใกล้กันแต่รู้สึกเหมือนกับว่าไกลกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะที่ แล้วเพลงอะไรที่เขาอยากจะ ฟังให้คุณฟังตอนนี้นะคะ หรือว่าเขาอาจเองอ่ะอยากจะฟังนะคะมาดูกัน ไอ้เต้านะคะ ไอ้เต้าใครยังไม่เคยฟังไปลองฟังดูนะไอ้เต้านะคะ เดี๋ยวนะ พรุ่งนี้เป็นแฟนกันนะนะคะโอ้ <laughs> ไปลองฟังกันได้นะคะ แค่พี่นะคะอาจจะเป็นแค่พี่แค่พี่น้องอะไรอย่างงี้กันก็ได้นะ โอเค นี่คือเพลงที่เขาอยากจะฟังหรืออาจจะเป็นเขาอยากให้คุณฟังนะคะปัญหาของเขาคืออะไรซีขอไพ่3ใบค่ะปัญหาของเขาคืออะไรเอ่ย ปัญหาของเขาคืออะไรขอ3ใบค่ะ5ไม้นะคะ แล้วก็ King of Cup นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะโอเคปัญหาเขาหมายถึงว่าปัญหาเนี่ยที่ขึ้นมานะเขาหมายถึงตัวเขาเองค่ะ เขานี่รู้สึกมีปัญหามากเลยคือเขารักเราเห็นไหมเขาอยากจะรักเราเขารักเราอยู่แล้วแต่คือเขาอยากรักเราให้เราให้น้อยลงเพราะอะไรมันมี unlikely ขึ้นมาเห็นไหมคะเหมือนกับว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยคุณก็สองคนอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะหรืออาจจะ เข้ากันไม่ได้นะคะหรืออาจจะไม่มีสถานะที่ชัดเจนสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเถียงกับตัวเองอ่ะเขาก็รักเรานะแต่อีกใจนึงคือเขาก็แบบอยากจะพอแต่คืออีกใจนึงก็ยังรักเราอยู่เขาก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาของเขาอ่ะนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซีด้วยนะคะไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งก้องก้องให้กับช่องซีด้วยนะก็โอเคค่ะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะใบที่คุณเลือกเป็นการ์ดที่2นะคะ คุณได้การ์ดก็คือ meditation brings answer นะคะก็คือเหมือนกับว่าความสงบความเงียบนะคะนำมาซึ่งความคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นเรามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าลัคนาราศีของคุณหรือเขาเนี่ยมีโอกาสเป็นอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้อาจจะตรงก็ได้หรือไม่ตรงก็ได้นะคะเพราะว่า เป็นการสุ่มเฉยๆขึ้นมานะคะมาดูกันเนาะ ราศีกุมค่ะกองที่2เนาะราศีกุมขอ2ใบนะคะ ราศีสิงห์ค่ะสิงห์ไปทุกกองเลยนะคะใช่แค่2ใบอะกุมกับสิงห์นะคะ กุมกับสิงห์ กุมนี่น่าจะเป็นธาตุลมนะเมถุนตุลกุมราศีเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุม สิงห์นี่น่าจะไฟนะ ธาตุไฟนะคะวันนี้ซีใช้เป็นไพ่เรียวคุงนะคะในการทำนายให้นะคะเราจะมาดูกันนะ ว่าความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะจะได้มาล้วงลึกคือความจริงในใจเขากันนะคะ The World นะคะ คนที่คุณถามถึงเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะอยู่กันไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนเด่นคนดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ6เหรียญ เขารู้สึกยังไงกับเรา6เหรียญ King of Swords นะคะ King of Swords 8ถ้วย8ถ้วยไปทุกกองเลยนะเนี่ย ขออีกใบหนึ่งค่ะ Two of Cups นะคะ โอเคค่ะความรู้สึกของเขานะซีมองว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราใช่ไหมคะซีรู้สึกว่าเขาอะชอบเรานะเขารู้สึกดีๆกับเรานะคะรู้สึกดีๆกับเราเขาไม่ได้คิดร้ายกับเราหรอกนะคะแต่ภายนอกของเขาเขาอาจจะดูเป็นคนนิ่งๆเย็นชาเฉยเมยใส่คุณหรืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณหรืออาจจะมาๆหายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมาๆหายๆมาๆหายๆ on on off off อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วอะเขาชอบเรานะเขาชอบเราจริงๆนะคะคนคนนี้เขาอาจจะ เคยมีอดีตเรื่องของความรักก็ได้อาจจะเคยเจ็บปวดมากับความรักครั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเลยอาจจะ รักคนยากชอบคนยากอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาชอบเรานะเขาอาจจะเป็นคนรักคนยากก็จริงแต่เขาชอบเรานะคะณปัจจุบันนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า คำที่เขาอยากจะบอกเราเนี่ยคำที่เขาอยากบอกเราคืออะไรเนี่ยซีเขียนไว้ในนี้แล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ เรามาจะดูกันนะคะ จะจกมานะคะ ขอ3คำนะคะแล้วค่อยมาดูเพลงที่เขาอยากจะฟังหรืออาจจะอยากให้คุณฟังอะไรเงี้ยความหมายในเพลงนั้นอะไรเงี้ยนะคะ กลัวเห็นไหมซีบอกแล้วเขากลัวนะเขากลัวเรื่องความสัมพันธ์แน่ๆเลยอ่ะ เขาน่าจะกลัวความสัมพันธ์นะคะ เขาน่าจะกลัวความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าเบื่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันน่าเบื่อของเขาคืออะไร เดี๋ยวนะ ทำใจรอนะคะ โอเค อือฮึ มาดูเพลงกันนะคะ เดี๋ยวนะ ก่อนมาดูเพลงเรามาดูกันดีกว่าว่าน่าเบื่อของเขาคืออะไรนะคะ ขอ3ใบ น่าเบื่อของเขาคืออะไรคะ3ใบ 4เหรียญ 10ไม้ 3ไม้ คุณสองคนอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ อย่างที่บอกไปเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ หรืออาจจะอยู่ไกลกันกับคุณนะ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่งานเยอะงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรา เขาก็รู้สึกเบื่อนะ เบื่องาน เบื่อชีวิตความเป็นอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกเบื่อๆนะคะ แต่เขาไม่ได้แปลว่าเขาไม่ชอบเรานะ เขาชอบเรานั่นแหละ เขาไม่ได้เบื่อเรานะคะ แต่เขารู้สึกเบื่องาน เบื่อสิ่งที่เขาต้องทำอยู่ คือเหมือนกับว่าเขาจะแสดงอารมณ์หรือว่าแสดงอาการอะไรมากไม่ได้อะ เขาเลยเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ที่ทำใจรอคืออะไร ทำใจรอนี่หมายความว่ายังไง The Fool นะคะ Four of Wands แล้วก็ Three of Pentacles โอเค ขึ้นมาเนี่ย The Fool Four of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Pentacles ขึ้นมา มันหมายความว่าทำใจรอของเขาก็คือ เขาอาจทำใจรอและเราอาจจะไม่ได้ชอบเขาคนเดียว เขาคิดว่าเราไม่ได้ชอบเขาคนเดียว เราอาจจะไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว เขามองว่าเราอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะ หรืออาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ในสายตาของเขานะคะ เขาคุยกับเราเขามีความสุขนั่นแหละ แต่คือทำใจรอและว่าเราต้องมีคนอื่นแน่ เราอาจจะไม่ได้ชอบเขาคนเดียว หรือว่าชอบเขาจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ โอ้โห พ่อคุณแม่คุณ ความคิดนี่คือ คิดแง่ลบเวอร์นะคะ มาดูคำเพลงกันนะคะอ๋อเพลงอยู่ไหนอะ เอ๊ะเพลงอยู่ไหนเอาอยู่นี่ ว่าเนื้อในเนื้อเพลงมันจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ถ้าคนนี้ชาวต่างชาติเขาอาจจะไม่เคยฟังก็ได้นะคะ แต่ว่าความหมายในเพลงเนี่ย เราไปหาฟังดูนะ คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอเลยนะคะ โอ้โห เสียงทุเรศมาก ทุกคนไปหาฟังเองนะ อย่าฟังเสียงสิมันน่าเกลียดเกินนะคะ คิดแต่ไม่ถึงนะคะ โอ้โห เพลงนี้มันมาเลย เพลงคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอเลย พูดแล้วอยากร้องไห้นะคะ พูดแล้วอยากร้องไห้ เห็นไหม เนี่ยมามองซีมองว่า ตัวเขาเองอาจจะมองว่าเราอะ ไม่ได้มีแค่เขา หรือว่าตัวเราเองอาจจะไม่ได้จริงจังกับเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดไปแล้วจะร้องไห้ เมื่อมีใครเขาถามถึงเธอ โอ้ย คนใจร้าย คนโกหก คนโลเลไม่เคยจำสัญญา คือมีความเศร้านะเพลงเนี้ยซีชอบมาก พรุ่งนี้เป็นแฟนกันนะพรุ่งนี้เป็นแฟนกันนะเดี๋ยวไปลองหาฟังดูนะ อาจจะเป็นแนวแบบในวันนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกันแต่พรุ่งนี้เธอควรจะเป็นแฟนฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความแบบ ปากไม่ตรงกับใจนะพ่อคุณคนนี้นะคะ พ่อคุณแม่คุณคนนี้นะคะประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะดูส่วนตัวสามารถทักไลน์มาหาซีได้เลยนะคะก็โอเคสำหรับคลิปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายกองที่3นะคะ ไพ่คำตอบนางฟ้าอยู่ที่นี่นะคะมาดูกันคุณได้คำว่าอะไร There's something better นะคะหมายถึงว่ามีอะไรที่ดีกว่านี้นะคะ มีอะไรที่ดีกว่านี้เนาะทำไมมองไม่ค่อยเห็นเลยแต่เห็นอย่างนี้แล้วนะ There's something better โอเคมาดูลัคนาราศีเขาหรือคุณกันนะคะ ตรงนี้อาจจะตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้นะคะเพราะว่าซีจะเปิดแค่2ใบจะเปิด เผื่อว่ามันจะมีสักคนหนึ่งที่แบบถ้ามีขึ้นมาในรหัสอย่างนี้อาจจะแปลว่าตรงมากอะไรเงี้ยนะคะ ราศีมังกรค่ะมังกร มังกรมังกรมังกร เมถุนค่ะ ราศีเมถุนนะคะ There's something better โอเคชอบคำนี้จังเลยมีอะไรที่ดีกว่านี้วันนี้ซีใช้ไพ่มังงะนะคะหรือว่าเรียวคุงซีนั่นเองในการดูให้กับคุณนะคะคุณคนกองที่3นะคะมาดูกันนะคะความจริงในใจเขาเป็นยังไงนะคะเรามาดูความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อเรากันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา Death นะคะใบแรกได้ Death ขึ้นมา ใบแรก Death The Wheel of Fortune นะคะ อือฮึ Six of Cups นะคะ King of Swords King of Swords ไปทุกกองเลยทุกกองนะพูดเลยว่าทุกกอง Queen of Cups นะคะ โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ โอเคค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราอะจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเขานะ ชอบเราเขารู้สึกดีๆกับเราเขารู้สึกว่าเขาสามารถเริ่มต้นใหม่กับเราได้อะเขามองว่าเขาสามารถเริ่มต้นใหม่กับเราได้เห็นเดย์ไม่ต้องตกใจนะเหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเคยมีอดีตมาก็ได้นะคะและทีนี้คุณอะเข้ามาทำให้เขาอะโลกสดใสทำให้เขาแบบลืมอดีตแล้วก็เยียวยาอดีตที่เขาเคยเจอมาก็ได้นะคะเขารู้สึกว่าคุณคือโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตส่งมาให้กับเขานะคะเขารู้สึกผูกพันกับเรานะคะหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอะทำให้เขาลืมรักครั้งเก่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เขาตัดรักครั้งเก่าออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาชอบเรานะคะเขาชอบเราจริงๆนะ เขาชอบเราเขารู้สึกดีๆกับเรานะคะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราแหละนะคะกองที่3นะ โอเคค่ะมาดู คำที่เขาอยากบอกเรา3คำนะคะแล้วก็เพลงที่เขาเนื้อเพลงที่เขาอาจจะสื่อถึงเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดูกันนะคะ นี่จ้ะ ซีใส่คำไว้ในนี้หมดแล้วนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะพวกเธอเห็นไหมจ๊ะ นี่นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา3คำนะคะ วิซีจกมาแล้วทีเดียว3กี่คำเนี่ย3คำเลยมาอ่านกัน <laughs> จกมาทีเดียว3คำแพ้เขานะคะแพ้เขา ขาดไม่ได้นะคะแพ้เขาขาดไม่ได้ และยอมแพ้นะคะ โอเค ที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเขาอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะ เขาอาจจะคิดว่าเราอาจจะยัง หรือที่ซีบอกไปเมื่อกี้ว่าเขาคุณทำให้เขาลืมคนรักเก่าอะไรเงี้ยบางทีอีกมุมนึงนะคะเขาอาจจะหมายถึงว่าเขารู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอ่ะต้องแพ้คนเก่าของคุณแน่ๆเขาเลยรู้สึกแบบเอ้ยจะยอมแพ้ดีไหมเนี่ยยอมแพ้ดีกว่าไหมถ้าแบบเรายังลืมอดีตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขายอมแพ้ดีกว่าไหมแต่คือเขาก็ยังขาดเราไม่ได้อะเข้าใจฟีลไหมน่ะประมาณนั้นนะคะมาดูเพลงนะคะที่สื่อเนื้อเพลงมากันค่ะมาดูกันนะจ๊ะ แพ้เขา ใจเหลือๆเห็นไหมใจเหลือๆแม่ไปฟังใครไม่เคยฟังนี่คือตกยุคแล้วนะใจเหลือๆ เสียใจเหลือๆถ้าใจยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าจะยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ให้มีสิทธิ์แค่นี้ก็ เอา อะไรเงี้ยนะคะเสียงไม่เพราะขออภัยนะคะไปฟังหาฟังได้ใน YouTube เสียใจเหลือๆ <laughs> มาอีกแล้วเหมือนกองที่2คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอเลยคิดแต่ไม่ถึงอะไรเงี้ยนะคะ ขออีกคำหนึ่งค่ะอีกเพลงหนึ่งคืออะไร ดึงดันนะคะดึงดันไปหาฟังได้นะดึงดันนะคะใน YouTube เลยชื่อเพลงอย่างนี้ตามใน YouTube นะคะไปหาดูได้เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่3นะคะก็โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกองกองให้ช่องซีด้วยนะก็โอเคค่ะตอนนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ